ค่ำยามแลงหนุ่มหน้ามนก็อยู่มองเก่า สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับเจอกับผมอีกแล้วครับกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนานะครับวันนี้6โมงเย็นนะวันนี้6โมงเย็นแล้วแต่ที่สำคัญคือไอ้คันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคือไฮไลท์ของวันนี้ครับเพื่อนครับ ผมไม่ได้รีวิวคันนี้มา วันหนึ่งพอดี รถเข้ามาวันก่อนนะ นี่วันที่2อันนี้เอาง่ายคือเป็นรถที่ สภาพอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นผ่านหน้ากล้องมือถือผมนี่แหละครับเพื่อนๆครับเป็นรุ่น Toyota Hilux Revo ปี 15 นะแต่เป็นรุ่น G คือรุ่นท็อปของรุ่นนี้ครับเพื่อนๆครับ เห็นไฟตัดหมอกไหมนี่คือเอกลักษณ์หนึ่งของตัว G และจำกท มันไว้นะครับผมมีแน่นอนแหละทั้งราคาและเลขไมล์ใครจะเชื่อว่าปี 15 แต่เลขไมล์เท่านี้แต่ก่อนอื่นผมพาเพื่อนๆดูรอบคันก่อนว่า มันสวยจริงๆยางเพื่อนๆดูยางนะ เป็นกู๊ดเยียร์นะครับ ปี 20นี่ ปี 20 นะครับ มาจับคู่เป็น215 65 R16 นะครับ ดอกยางเต็มๆและที่สำคัญ มีแครี่บอยทรงสูง มาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับ และแชสซีสวยหน้าเดิมหลังเดิม สวยมากและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นรุ่นท็อปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไป เล่าให้ฟังคร่าวๆว่ารุ่นท็อปเนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นนะ นี่คือภายนอกนะเพื่อนนะ ภายนอกนะครับ ดูนะผ่านตาเลยนะ สวยงามมากอ่ะมาดูครับ ภายในครับ กุญแจครับ กุญแจยังอยู่ในซองพลาสติกครับมี3ดอกด้วยกันครับ มาครับมาชมด้วยกันครับเพื่อนๆนี่คือเลขไมล์ที่ผมบอกก็คือรถอะไรปี15วิ่งแค่ 29,072 กิโล เพื่อนๆราคาเลยแล้วกัน 379,000 โทรมาเลยใครอยากได้เดินหน้า5 สปีด อ่ะดูเอกสาร สวยมากครับเพื่อนครับอันนี้ไม่ได้ ชมรถว่าเฮ้ยมันน่า จะขายอย่างเดียวไม่ใช่เพื่อนนี่คือสภาพรถที่ มันใช้น้อยจริงๆอ่ะดูเพื่อนๆดูขอบเบาะนะมันยังคงสภาพแบบ เดิมๆเลยอ่ะ เนี่ย อ่ะดูแคปหน่อยว่าจะให้ดูเอกสารดูแคปก่อน นี่ นี่ ยังเอี่ยมอ่องอรไทยไม่มีเลอะเลยเพื่อน ดูฮะภายใน สวยจริงๆ มาเอาไปใช้เลย เอาดูเอกสาร ปี 15 นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับ อาคเนแคปิตอลเราเป็นเจ้าของแน่นอนครับ เพื่อนๆครับ <laughs> สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว โอเค ในส่วนของตัว G นะครับพวงมาลัยเขาจะเป็น multifunction แบบนี้นะเพื่อนนะ นอกจากมีไฟตัดหมอกแล้วนะครับ ก็จะมีลูกเล่นอย่างอื่น อย่างเช่นอย่างนี้ครับ ตัวรุ่นนี้สามารถจะ ต่อเชื่อมบลูทูธได้นะครับเห็นไหมมีฟังก์ชันบลูทูธ ลดเสียง ลดเสียงวิทยุเพิ่มเสียงนะครับ เน็กสถานีได้นะครับ นี่คือส่วนของตัว G ที่ต่างจากรุ่น J กับตัว E นะเพื่อนนะ อย่าลืมมันไม่เลขไมล์แค่ 29,000 ใครสนใจรีบโทรมานะครับพาไปดูห้องเครื่องหน่อย โหนี่คือไฮไลท์จริงๆนะ1 ใน 100นะครับ ที่จะเจอรถ ปี 15 แล้วสภาพรถแบบนี้เพื่อนๆดู น็อตไม่ขยับนะครับ คานเดิมๆ ดูเพจ เดิมหมุดเดิม ฟังเครื่อง นิ่งไหม นิ่งไหม นิ่งไหมครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ อีกหนึ่งคันเลยแนะนำนะครับใครหารถกระบะแคปนะครับทรงเตี้ยและ ใหม่น้อยราคาดีมาก 379,000 ไม่แพงนะผมบอกเลยเทียบกับตัวเลขไมล์เขาแค่ 29,000 กว่ากิโลเนี่ยมันหาไม่มีแล้วเพื่อนโอเค ไม่พูดมากแล้วใครสนใจรีบโทรมาครับ 0830105050 หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนารอรับสายอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ